ที่ใช่วันนี้ไม่มีที่ไหนไม่ตกนะคะ ถ้าใครวันนี้รอดฝนไปได้คนนั้นแสดงว่าดวงดีมาก สวัสดีคุณวัฒนาค่ะ สวัสดีทั้ง600กว่าคน ค่ะ
Check one two.
ยังไม่มาค่ะ แพร่ไม่ตก วันนี้มาใกล้บ้านดีใจจังค่ะ ตุ้มกันนะคะในวันที่ฝนตกให้กำลังใจแม่คุณนภาพรนี่น่ารักมาก ลำพูนบ้านหนูไม่ตกค่ะมันมีพายุแต่ฝั่งนี้ละมั้ง อืมใช่ขอบคุณคุณธัญญาค่ะไม่ไหวผลหยุดแล้วค่ะขอบคุณคุณธัญญามาถึงเขาจะไม่พูดอะไรเลยนะคะคุณธัญญาก็จะส่งเลยทันที ชาเชิงเทราตกหนัก สวัสดีคุณเล็กโคราชค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพเมื่อเช้านะคะที่โทรมาหางานโคราชเคยคุยเอาไว้ตั้งแต่ที่เราไปเล่นวัด วัดที่ไปเล่นชุมพวงค่ะมีคุณยายแล้วก็เขามากับหลานหรือลูกเขาเนี่ยมาคุยกันไว้ตั้งแต่วันนั้นวันนี้ก็มาตกลงตามสัญญากันแล้วนะคะ ลพบุรีแรงมากค่ะแม่ แล้วคืนนี้เขามีอะไรอีกไหมลพบุรีที่วัดเมื่อคืนอะ มีรำวงหรือเปล่าโอ้ไม่น่าตกเลย น่าจะให้วัดเขาจัดงานให้เสร็จก่อน ขอบคุณ700กว่าคนค่ะ ขอบคุณทีมข้อจอเข้าใจนะคะไอเลิฟต่อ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 น่ารักค่ะ โอ้มีด้วยแล้วตกไหมคะ ที่วัดนั้นนะวัดเมื่อคืนเนี้ย หนองแดงยังตกอยู่เลยแม่หนองแคที่นี่ไม่ตกแล้วจ้ะ ออกไปจ้า งานอยู่หลังบ้านจ้าอ๋อจ้า ทานแล้วค่ะ โอ้ยคุณเติ้ลขอบคุณนะคะคุณเติ้ลโอ้ยให้หมวกมึงให้หมวกกูให้ตังค์กูดีกว่าไอ้เติ้ล <laughs> สวัสดีทั้ง800คนค่ะ ครูบอลจะมาหา แม่วันนี้
มีกล่องไง
เมื่อคืนไม่กล้า
ให้ไปแล้ว
เข้าไปทักค่ะ
เก่งมาก
โอ้เข้ามาเถอะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ สวัสดีจ้า มาตุ้งกันเลยเมื่อกี้โหยเติ้ลให้หมวกให้กูทำไมเติ้ล ให้หมวกซะด้วยนะ สวัสดีคุณพี่สมศรีค่ะ สวัสดีคุณพานิดา สวัสดีคุณวิมลค่ะ วันนี้เล่นเรื่องอะไร ลุงฟ้าเขายื่นเรื่องมาแล้วค่ะเขาอยากเล่นเรื่องน้อยนาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าฝันใจจะเล่นไหวหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน สวัสดีคุณมัลลิวันค่ะ เดี๋ยวให้ฝันใจมาถึงก่อนดูก่อนนะคะ เลวรวมพลคนตรงแต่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 ง ให้แกเล็กซี่ใหม่ๆแน่จริงให้แกเล็กซี่ดิ สวัสดีค่ะ เขียนคิ้วดำข้างไม่ดำข้าง ข้างนี้จางข้างนี้เข้ม ตกหยุดไปแล้วจ้ะขอบคุณหนึ่งใบแดงค่ะคุณ อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ดำดงวันนี้นักกลัวจะไม่ได้เล่นนะคะฝนตก วันที่15ไปนะคะค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ สมายค่ะแม่ <laughs> ให้เองแล้วต้องแปลเองด้วยว่าแปลว่าอะไร ยังไม่ได้ด่าเลยค่ะเย็นนี้เมื่อกี้มันเดินมาแซวนิดหน่อยแล้วก็ไป เพลงเพราะแม่ใหม่เล่นที่ไหนสระบุรีจ้าเสียเขาอีเสียจ้ะ อยากดูนักบุญใจบาป ของหนูก็ไม่ตรงกันสักวันค่ะแม่มันเป็นสไตล์ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบค่ะ แม่ด่าเติ้ลไม่ได้เติ้ลนอนไม่หลับ มันไปไหนไม่รู้เมื่อกี้มาให้หมวกให้ทำไมรวยมั้ง เติ้ล มึงให้หมวกกูทำไมมึงรวยเหรอแน่จริงให้แกเล็กซี่ดิ เอาประวัติมาดิมาดิ ให้มันแน่ให้มันแน่สักลายถูกวะ สวัสดีค่ะ มันบอกมันแน่ให้ได้ยันปลาวานอ่ะเอาก็มาเดีย สวัสดีทั้ง900กว่าคนค่ะเสื้อสวยธรรมดาช
ถ้ามันขึ้นสีฟ้า
ิวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ยูชนได้เลย
ไปง่ายๆตามสไตล์เราวันฝนฟ้าตกๆอยากดูสุรสงครามค่ะเดี๋ยวก็ได้ดูค่ะมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมีงานทุกวันทุกวันนะจ๊ะ
ถ้าขึ้นสีฟ้ายูชนได้เลย ปืนนะฮะเออได้ปืนแล้ว
เรื่องไม่ซ้ำก็จำไม่ได้
นี่ไงได้รถแล้วนี่ไง นี่ได้สีฟ้าแล้ว คนมันเยอะเลย
แหมทำมาให้มั่วกันนวดกูด้วยนะตังมึงเยอะดิ ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล แน่จริงให้ปาวานดิ
เนี่ยไง
เสื้อซอยเขาน้องยิวน้องยิวมายังคะพูด
มายัง
ยิวมายัง
พูดดิพูดดิ
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า บอกมาแล้วจ้าได้ยินไหมจ้า
เฮ้ยนั่งให้ดี
เสื้อสวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ เออ
นั่งบนนี้นั่งบนลัง
น้องยิวออกมาแล้วจ้า คุณนุ่นกำลังเข้ามาแล้วค่ะรถคุณนุ่นนะคุณนูตามกันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทานแล้วจ้าวันนี้ที่วัดผัดแตงกวาให้กินกับแกงเขียวหวาน ขนมจีน เป็นคนดีและเก่งขอบคุณค่ะ นึกว่าแม่จะไม่ไหลฝนตกอะจ๊ะ หยุดแล้วจ้ามาดูลิเกกันนะจ๊ะ นี่คุณป้าแป้ให้ดอกกุหลาบ10 ดอกเลย บวกกับหนวดพีเตอร์ให้เรา ลา19 บาท ราคา99 บาทไอเตอร์นี่มันประเมินค่าเราต่ำมาก ใครช่วยให้ตุ้งทับหมวกกับนวดไอเตอร์หน่อยดิคะ สวัสดีค่ะ โอนแล้วค่ะหนึ่งแดงขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณดอกโรซ่าค่ะ มาแล้วค่ะน้องนุ่นน้องนุนะคะ ใช่ค่ะเมื่อกี้ส่องกล้องไปที่บ้านโอ้โหฝนอย่างแรง เราดูไลฟ์สดแล้วหยุด แล้วมันหยุดไลฟ์ครั้งแรก สักพักไลฟ์ต่อสวัสดีค่ะ แล้วแม่ก็หายไป <laughs> สวัสดี สวัสดีทั้ง 1,200 คนค่ะฝนหยุดหรือยังหยุดแล้วจ้า มาตุ้งกันต่อค่ะ มาถึงแล้วค่ะ พี่แนทมาถึงแล้วค่ะพี่แนทแต่งหน้าแล้วนะคะ หนึ่งแดงค่ะสัญญาไว้วันก่อนอุ้ยตายแล้วลืมไปแล้วนะเนี่ยขอบคุณจ้าที่แวะเวียนกลับมาให้ พิมพ์ว่าอีกแล้วคือกำลังดูสนุก แล้วหยุดไลฟ์ รอบสองเราก็เลยพิมพ์ว่าอีกแล้วกำลังสนุก สวัสดีค่ะ น้องนุ่นมาแล้วค่ะพี่นุ่นมาแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะไปดูนะคะค่ะผ่อนใจมา เขาว่า นะคะ วันนี้วัดเขาแก้วสระบุรีค่ะ
หมดแล้วเมื่อคืนตี 5หมดแล้ว เราไม่ไหวแล้ว
ลองไมละนาดดีกว่า ถ้าว่าก็ลองไมละนาดเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
นอน6 โมงตี 5 6 โมง
ไม่รู้ค่ะ
ลองมาเลย ลองมานาดเลย
สวัสดีค่ะอาตุ้งกันด้วยนะคะไวๆค่ะ เร็วๆรีบๆเดี๋ยวฝนตกไลฟ์ไม่ได้อีก นี่ลูกค้าเยอะแยะแล้วค่ะเราไม่ต้องไปกวนใจเขานะคะ บ้านโป่งปากแรดตกหนักมากใช่ใช่ใช่ อะไรคะ แต่มีทีมงานคนหนึ่งไลฟ์เราไปนอน ทำไมถึงแบบนั้นเราไม่ได้คิดร้ายแล้วเขาก็บล็อก ไม่เข้าใจค่ะคุณเขียนอะไรไม่รู้ เราไปนอนคืออะไร มันเบาไปแล้วค่ะฝนนะคะรอบนี้ไม่ตก ค่ะ
พ่อมีอะไร
จ้า
ใครนอนด้วยกันไง ใครคน
สวัสดีคุณสมคิดค่ะที่นี่หยุดแล้วค่ะ
แล้วสรุปใคร
โทรศัพท์ก็มีไม่อัดคลิปตรงนั้นหรอ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ที่หลังถ่ายคลิปไปเลย
เพชรบุรีตกหนักวันนี้ตกทั่วไทยแหละค่ะ ตกทั่วไปหมดนะคะ
จ้าแม่ไม้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ในโทรทัศน์
จ้า สวัสดีจ้า
บอกแป๊บหนึ่งคือหลับ
ค่ะ
คนเล็กอ่ะ
ตี 5เล่นพับจี
อยู่บนรถมั้งคะกำลังลงมา โทรประสิทธิ์ลิเกคณะไม่ได้ตั้งในโดมเสียดายมากแล้วพรุ่งนี้เขาจะให้เราตั้งไหมคะ สร้อยแม่สวยโอ้นิชิกะว่า35 บาท
แล้วมือนะ
<laughs> บุรีรัมย์ ตกทั่วละค่ะวันนี้ที่ไหนก็ตก เรามาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดดีกว่า แต่ที่นี่หยุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่พิสมัยสวยจังขอบคุณจ้าอยากกินอะไรไหมอันนี้คุณสมคิดขอบคุณค่ะ <laughs> ยูฮู ตกหนัก2 วันติดเลยหนูใครยินเลยค่ะตากฝนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ที่กำแพงเพชรไม่ตก ฝนเนี่ยเขาจะตกตามที่เขามีงานที่เขามีลิเกกันนะคะถ้าที่ไหนไม่มีอะไรเขาจะไม่ตกนะคะ จ้า FC ปัตตานีปัตตานีโอ้โห FC ปัตตานีปัตตานีก็ตก เราสร้างกันได้ก็ดีดิชุมพรไม่ตก น่าจะไปตกชุมพรนะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณกฤษดา กระบี่ก็ไม่ตกภาคใต้ ไม่ตก เพียงให้ไปตกที่กระบี่ให้ไปตกที่ชุมพร <laughs> เอากระดาษเปียกเช็ดก่อนดิ แล้วก็พึ่งเอาไว้ในรถก่อน นครนายกหยุดแล้วค่ะแม่นี่ <laughs> ให้ตกให้นอนกันอยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนกันนะจ๊ะ คนชุมพรน่ะ อยู่ชุมพรไม่เห็นซื้อทุเรียนชุมพรมาให้กินมั้งเลย ชุมพรนี่เขาว่าทุเรียนอร่อยไม่ใช่เหรอ ทุเรียนทอดไม่กินนะคะกินทุเรียนเป็นลูกๆอ่ะ สวัสดีครับคุณ MA
บอกดิ
มาด้าใช่ป่ะ
ก็บอกพี่กิฟต์ดิ
<laughs> ใช่ป่ะไม่รู้ เล่นที่ไหนคะรอสักวันเนี่ยสักวันเนี่ย อุทัยตกค่ะลิเกคณะนั้นน่ะใครลงเฟซรู้น่าสงสารมากเลย ที่อุทัยอ่ะฝนตกยับเลยที่เราเล่นน่ะ
อ๋อ
วัดสังกัดอ่ะ
อานนท์อะไรเหรอ
น่าสงสารไม่ใช่คืนนี้ไม่ใช่อานนท์
อ๋อของวันนี้เหรอ
อานนท์มั้งแต่เจ้าภาพคนละเจ้าภาพ
อ๋อ
ผมชื่อแม่ <laughs> อ่านมาด้าเป็นไงเป็นไง หนึ่งแดงขอบคุณคุณตีค่ะ แม่พูดตลกดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทั้ง 1,600 คนนะคะ ขอบคุณคุณทีขอจอขอใจไอเลิฟต่อต่อทานแล้วค่ะ เรารักสามนอเข้าเราเข้าไปดูไม่ได้คิดร้ายเลยกับคณะคุณทำไมต้องบล็อกไม่ทราบอีกค่ะใครบล็อกอะคะ แม่ จะปิด <laughs> เปิดรังไว้ใหม่แข่งกับฝนสวัสดีจ้าอย่าผ่อนใจนั่งตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาพัดลมออกไอพีทเอาพัดลมไว้ตรงนู้นสิให้ผ่อนใจนั่งนี่มันไม่มีที่นั่ง นั่งข้างๆพี่แนทนี่แหละอย่าเย็บมาหน่อย ฝันใจมาแล้วแม่จ๋า ฮะ ไม่ใช่เดี๋ยววันหลังฝันใจมายิ่งมาเล่นยากมึงเชื่อกูสิ อะไร เรื่องนี้มันดูมันก็เล่นได้มันเล่นไปแล้วทีนี้มันเป็นเรื่องใหม่เดี๋ยวมึงไปเล่นน่ะแล้วเดี๋ยววันหลังอ่ะมันเล่นยาก อียิ่งอ่ะมันทำตัวลำบาก มึงไม่ต้องเล่นอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไป เขาลือเรื่องกลัวยอมกันค่ะแม่ อะไรนะ แถวบ้าน
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอทดสอบ
เขาลือ เรื่อง
check sound ระบบเสียงวงปี่พาทย์สักครู่นะครับ
กล้วยอบ ไม่ใช่ทุเรียนเมื่อก่อนเคยมีเจ้าภาพ ที่ชุมพรหาไปเล่นแก้บนขายทุเรียนดีมากเลย สวัสดีคุณพระขมลคนเดิมค่ะ มาแล้วจ้า นี่ไงเนี่ยฝันใจมาแล้วเสื้อมาแล้ว เนี่ย แดบไอ้ว่องถอยหลังไปหน่อยกูเย็บถอยหลังไปหน่อย เดินไม่ได้ เบียร์เอากล้องนี้ไป จ้าเชิญจ้า มาแล้วจ้า
เอาไม่เหลือน้อยลงละ
ให้เขาเห็นหน้าเลยดิ ฝันใจมาเลยให้แม่จ๋า นี่แหละฝันใจนั่งนี่นั่งข้างพี่แนนเดี๋ยวแม่ไม่เป็นไร นั่งไม่เบียดไว้ฝนฟ้ามันตก
แล้วกันก็ป้อง
ไม่ก็คือไอ้บอย